Wi-Fi Pocket Wi-Fi Pocket Wi-Fi เอาเสียบกับโทรศัพท์ เอาเสียบกับคอมเสียบกับทุกอย่างได้ที่เสียบกับ power bank ก็ได้ นี่ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมด ใส่ซิมปุ๊บ เล่นได้เลย อ่ะ อาร์มจ๋าตะกร้าขึ้นมาเลย Pocket Wi-Fi โอ้โห กูจะบ้า มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้เมื่อก่อนซื้อเนาะ
ได้พันกว่าบาทสองพัน
Pocket Wi-Fi ร้อยโอ้ อันนี้เพิ่งขึ้น ไหน top สิบมีอะไรบ้าง พอแล้วเนาะขึ้นคราวนี้ก็ปิดเนาะ โอเค มาต่อไปนี้เป็น top สิบที่ขายดี